ว่าที่ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลที่ตกเป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าร่วมทุจริตสอบนาย10ตำรวจ ประกาศถอนตัวขอต่อสู้คดีเพื่อพิสูจน์ตัวเองทางคดีค่ะ ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยืนยันนะคะว่าตำรวจนั้นมีพยานหลักฐานเพียงพอค่ะ เพราะว่าจากข้อมูลที่พบนั้นไม่เฉพาะการทุจริตสอบตำรวจเท่านั้น แต่ว่ามีความเชื่อมโยงการสอบข้าราชการอื่น ๆ ด้วยค่ะ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติร่วมกับพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหาร่วมกันทุจริตการสอบข้าราชการตำรวจค่ะซึ่งก็มีว่าที่ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลและพรรคพลังประชารัฐร่วมในขบวนการในกลุ่มนี้จากทั้งหมด 18 คน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าพนักงานสอบสวนนั้นมีพยานหลักฐานเพียงพอค่ะที่จะดำเนินคดีกลุ่มผู้ต้องหาได้พร้อมกับยอมรับช่องโหว่กรณีนี้เพราะว่ามีการเสนอขอแลกเปลี่ยนเป็นตัวเงินระหว่างผู้เข้าสอบและเครือข่ายซึ่งกรณีนี้มีผู้เกี่ยวข้องหลายหน่วยงานรวมทั้งตำรวจเองด้วยค่ะ
อื่นนะครับ เพราะว่ากลุ่มเครือข่ายเหล่านี้ เราก็มีข้อมูลหลักฐานว่าไม่ใช่ เฉพาะที่จะทุจริต การสอบของตำรวจอย่างเดียวนะครับทำเป็นกระบวนการ ทำทั้งเรื่องของการสอบของ เจ้าที่ของรัฐในด้านต่างๆ รวมถึงท้องถิ่นด้วยนะครับ ที่เขาสมัครมาเป็นข้าราชการท้องถิ่นต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าขบวนการนี้หลุดรอดไปได้เนี่ยจะเกิดความเสียหายในระยะยาวนะครับ
กล่าวอ้างแล้วผมจะกลับมา
ด้านนายอดิศักดิ์สมบัติคำหรือจ่าตาว่าที่ผู้สมัครสสมหาสารคามเขต1 พรรคก้าวไกลหนึ่งในผู้ที่ตกเป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาร่วมเป็นหนึ่งในขบวนการทุจริตสอบตำรวจเปิดแถลงข่าวกรณีนี้นะคะว่า
ในช่วงนี้นะครับผมยังไม่ไปไหนครับ ช่วยพรรครณรงค์หาเสียง ในฐานะว่าที่ ในฐานะ ที่สำคัญนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับซึ่งมีการวางแผนมาเป็นเดือนนะครับ
ขอยุติบทบาทผู้สมัครเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมค่ะ
เกี่ยวกับเวทีปราศัยของ คุณธนาธรวันนี้นะครับ ผมขอ ถอนตัว เป็นว่าที่ผู้สมัครเพื่อไปพิสูจน์ความจริงนะครับ เมื่อผมพิสูจน์ความจริงในขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมเป็นที่เรียบร้อยจนพิสูจน์ว่าผมไม่ได้ทำ กระทำความผิดตามที่กล่าวอ้างแล้ว ผมจะกลับมาในช่วงนี้นะครับ ผมยังไม่ไปไหนครับ ผมจะช่วยพรรครณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง ในฐานะว่าที่ในฐานะผู้ช่วยหาเสียงของพรรคต่อไปครับ ขอบคุณครับ
สำหรับปฏิบัติการตรวจสอบขบวนการทุจริตสอบตำรวจเมื่อวานที่ผ่านมาตำรวจกองปราบปรามเปิดปฏิบัติการตรวจค้น 18 จุดทั่วประเทศติดตามจับกุมเครือข่ายได้ทั้งหมด 15 คนซึ่งก็มีว่าที่ผู้สมัครสส2คนพรรคก้าวไกลและพรรคพลังประชารัฐโดยทั้งหมดถูกดำเนินคดีในความผิดฐานเป็นอ้างยี่และเอาไปเสียซึ่งเอกสารในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนซึ่งขณะนี้ผู้ต้องหาหลายคนขอประกันตัวต่อสู้คดีค่ะ